สวัสดีพี่ป้าน้าอาอากงอาอี อาม่า วันนี้ขอเสนอเมนู กวงตุ้งผัดน้ำมันหอย เป็นเมนูผักที่ทำง่ายและอร่อยมาก เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพหรือทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้ดีเลยครับ นี่คือสูตรและวิธีทำ บันทึกย่อส่วนผสม คะน้าฮ่องกงหรือคะน้าธรรมดาก็ได้ หนึ่ง กรัม กระเทียมสับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ตามชอบ น้ำตาลทรายเศษ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนชา น้ำเปล่าเล็กน้อย น้ำมันพืชสำหรับผัด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผู้ชายทำอาหารวิธีทำ หนึ่ง เตรียมผัก ล้างคะน้าให้สะอาดหั่นเป็นท่อนๆตามชอบแยกส่วนก้านกับใบไว้ สอง ลวกผัก ถ้าต้องการให้เขียวสวยเส้าต้มน้ำให้เดือดใส่ เกลือเล็กน้อยลวกคะน้าแค่พอสุกแล้วตักขึ้นแช่น้ำเย็นสะเด็ดน้ำ สาม ผัดกระเทียม ใส่น้ำมันในกระทะใส่กระเทียมลงไปผัดจนหอม สี่ ผัดผัก ใส่ก้านคะน้าลงไปผัดก่อนตามด้วยใบเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยเพื่อให้ผักไม่แห้ง ห้า ปรุงรส ใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว และน้ำตาลผัด ให้เข้ากันจนผักสุกแต่ยังเขียวกรอบ หก ตักเสิร์ฟ ตักใส่จานทานคู่กับข้าวสวยร้อน ฮ่าฮ่า เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เคล็ดลับ ไม่ควรผัดนานเกินไป เพราะจะทำให้ผักเหี่ยวและสีไม่น่าทาน เพิ่มพริกขี้หนูหั่นถ้าชอบรสจัด ถ้าต้องการสูตรแบบคลีน หรือวีแกนบอกได้นะครับ วงตุ้งผัดน้ำมันหอยเป็นเมนูผักที่ทำง่าย และอร่อยมาก เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพหรือทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้ดีเลยครับ นี่คือสูตรและวิธีทำ บันทึกย่อส่วนผสม คะน้าฮ่องกงหรือคะน้าธรรมดาก็ได้ หนึ่ง กรัม กระเทียมสับ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ตามชอบ น้ำตาลทรายเศษ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนชา น้ำเปล่าเล็กน้อย น้ำมันพืชสำหรับผัด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผู้ชายทำอาหารวิธีทำ หนึ่ง เตรียมผัก ล้างคะน้าให้สะอาดหั่นเป็นท่อนๆตามชอบแยกส่วนก้านกับใบไว้ สอง ลวกผัก ถ้าต้องการให้เขียวสวยเส้าต้มน้ำให้เดือดใส่ เกลือเล็กน้อยลวกคะน้าแค่พอสุกแล้วตักขึ้นแช่น้ำเย็นสะเด็ดน้ำ สาม ผัดกระเทียม ใส่น้ำมันในกระทะใส่กระเทียมลงไปผัดจนหอม สี่ ผัดผัก ใส่ก้านคะน้าลงไปผัดก่อนตามด้วยใบเติมน้ำเปล่าเล็กน้อยเพื่อให้ผักไม่แห้ง ห้า ปรุงรส ใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว และน้ำตาลผัด ให้เข้ากันจนผักสุกแต่ยังเขียวกรอบ หก ตักเสิร์ฟ ตักใส่จานทานคู่กับข้าวสวยร้อน ฮ่าฮ่า เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เคล็ดลับ ไม่ควรผัดนานเกินไป เพราะจะทำให้ผักเหี่ยวและสีไม่น่าทาน เพิ่มพริกขี้หนูหั่นถ้าชอบรสจัด ฝากติดตามเพจเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ